บรรยากาศหลังปิดฉากการแข่งขันซีเกมครั้งล่าสุดเต็มไปด้วยความคึกคักและแรงสั่นสะเทือนทางอารมณ์ที่ยังคงก้องอยู่ในหัวใจของแฟนกีฬาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะเมื่อชื่อของประเทศไทยถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องในทุกแพลตฟอร์ม จากผลงานที่เกินความคาดหมายสู่สถิติใหม่ที่ถูกจารึกด้วยตัวเลข 233 เหรียญทองตัวเลขที่ไม่ได้เป็นเพียงสถิติธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ ความต่อเนื่องและความแข็งแกร่งของวงการกีฬาทีมชาติไทย จนแม้แต่คอมเมนต์จากฝั่งเวียดนามที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคู่แข่งสำคัญ ยังต้องออกมายอมรับด้วยความทึ่งและยากจะปฏิเสธความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้า สิ่งที่ทำให้ซีเกมครั้งนี้ถูกพูดถึงไม่รู้จบ ไม่ได้มีเพียงจำนวนเหรียญทองที่มากเป็นประวัติการณ์เท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์หลายประเด็นที่พลิกความคาดหมายของแฟนกีฬาและสื่อมวลชนทั่วภูมิภาค โดยเฉพาะ 3 เซอร์ไพรส์ใหญ่ที่กลายเป็นหัวข้อร้อนแรง ถูกหยิบยกมาถกเถียงวิเคราะห์และแชร์ต่อกันอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศไทยเวียดนามและประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ ซึ่งแต่ละเซอร์ไพรส์ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการเชิงลึกของกีฬาไทยในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นระบบการฝึกซ้อมนักกีฬารุ่นใหม่จิตวิญญาณของทีมหรือแม้แต่การบริหารจัดการเชิงกลยุทธ์ในระดับชาติ หนึ่งในภาพที่ชัดเจนที่สุดของซีเกมครั้งนี้ คือภาพของนักกีฬาไทยที่ไม่ได้เพียงลงแข่งขันเพื่อชัยชนะของตนเอง แต่เหมือนแบกรับความคาดหวังความศรัทธาและแรงใจจากคนทั้งประเทศทุกการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นกีฬายอดนิยมอย่างฟุตบอล วอลเลย์บอลแบดมินตัน หรือกีฬาที่ไม่ค่อยอยู่ในกระแสหลัก ล้วนมีเรื่องราวมีดราม่า มีความพยายาม และมีช่วงเวลาที่ทำให้ผู้ชมต้องกลั้นหายใจ ก่อนจะระเบิดอารมณ์ออกมาเมื่อธงไตรรงค์ถูกชักขึ้นสู่ยอดเสา คอมเมนต์จากแฟนกีฬาชาวเวียดนามจำนวนมากที่ถูกนำมาแชร์ในโลกออนไลน์ กลายเป็นอีกหนึ่งสีสันสำคัญหลายข้อความสะท้อนความรู้สึกที่ทั้งตกใจ ยอมรับและชื่นชมในเวลาเดียวกันมีทั้งคำว่า ไม่น่าเชื่อว่าไทยจะไปไกลขนาดนี้ 233 ทองเป็นตัวเลขที่ยากจะทำลายจริงๆ หรือแม้แต่คอมเมนต์ที่ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ระบบกีฬาของไทยก้าวหน้าไปอีกระดับ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงคำพูดลอยๆ แต่เป็นหลักฐานเชิงสังคมที่แสดงให้เห็นว่า ความสำเร็จของไทยในครั้งนี้ได้รับการยอมรับแม้จากคู่แข่งโดยตรง เซอร์ไพรส์แรกที่ถูกพูดถึงอย่างมาก คือการแจ้งเกิดของนักกีฬารุ่นใหม่จำนวนมาก หลายคนอาจไม่ใช่ชื่อที่คุ้นหูมาก่อน แต่กลับสามารถสร้างผลงานระดับเหรียญทองได้อย่างน่าทึ่ง การที่นักกีฬาหน้าใหม่สามารถก้าวขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ได้ทันที ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วยแต่เป็นผลลัพธ์จากการวางรากฐานระยะยาว ตั้งแต่ระดับเยาวชนโรงเรียนสโมสรไปจนถึงทีมชาติระบบการคัดเลือกที่เข้มข้นการฝึกซ้อมที่ใช้วิทยาศาสตร์การกีฬา และการดูแลสภาพจิตใจล้วนหลอมรวมกันจนเกิดเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ในหลายชนิดกีฬาเราได้เห็นนักกีฬาวัยไม่ถึง 23 ปีสามารถเอาชนะคู่แข่งที่มีประสบการณ์สูงกว่าอย่างขาดลอย หรือแม้แต่ในรอบชิงชนะเลิศที่กดดันสุดขีด พวกเขายังแสดงออกถึงความนิ่งความมั่นใจและความกล้าที่เกินวัยภาพเหล่านี้ทำให้แฟนกีฬาไทยรู้สึกอุ่นใจว่า อนาคตของทีมชาติไม่ได้ฝากไว้กับคนเพียงไม่กี่รุ่น แต่กำลังถูกส่งต่ออย่างมั่นคง เสียงจากคอมเมนต์เวียดนามจำนวนไม่น้อยสะท้อนความรู้สึกประหลาดใจต่อประเด็นนี้ หลายคนยอมรับว่าเคยประเมินนักกีฬาไทยรุ่นใหม่ต่ำไป และไม่คิดว่าจะสามารถรักษามาตรฐานได้ในระดับนี้ การที่ไทยไม่เพียงชนะแต่ชนะอย่างต่อเนื่องในหลายชนิดกีฬาทำให้คำว่า บังเอิญ ไม่สามารถใช้อธิบายได้อีกต่อไป เซอร์ไพรส์ที่ 2 คือความหลากหลายของชนิดกีฬาที่ไทยสามารถกวาดเหรียญทองได้ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่กีฬาที่เคยถนัดในอดีต แต่ยังขยายไปสู่กีฬาที่ต้องใช้เทคนิคเฉพาะทางสูง หรือกีฬาที่คู่แข่งอย่างเวียดนาม อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์เคยครองความได้เปรียบมาก่อนการที่ไทยสามารถแทรกขึ้นมาเป็นผู้นำหรืออย่างน้อยก็อยู่ในกลุ่มหัวแถว แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่เพียงการเน้นกีฬาบางชนิดเพื่อโกยเหรียญ ภาพของเหรียญทองจากกีฬาที่หลายคนไม่คาดคิด กลายเป็นหัวข้อสนทนาในสื่อเวียดนามอย่างกว้างขวาง มีการตั้งคำถามว่าไทยทำอย่างไรถึงสามารถยกระดับได้รวดเร็วขนาดนี้ บางสื่อถึงกับวิเคราะห์เชิงลึกถึงระบบการสนับสนุนของภาครัฐและเอกชน การลงทุนในโค้ชต่างชาติ และการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการฝึกซ้อม ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนว่าความสำเร็จของไทยไม่ได้เกิดขึ้นแบบฉาบฉวย แต่เป็นผลจากการคิดและทำอย่างเป็นระบบ ในขณะเดียวกัน แฟนกีฬาไทยเองก็เริ่มมองเห็นภาพที่ใหญ่กว่าซีเกม ตัวเลข 233 เหรียญทองไม่ได้เป็นเพียงสถิติในระดับภูมิภาค แต่เป็นสัญญาณว่าหากเดินหน้าอย่างถูกทิศทาง ไทยมีศักยภาพที่จะต่อยอดไปสู่ระดับเอเชียและระดับโลกในอนาคต ความมั่นใจนี้ไม่ได้เกิดจากความหลงตัวเอง แต่เกิดจากการเห็นผลงานจริงที่จับต้องได้ เซอร์ไพรส์ที่ 3 ซึ่งอาจเป็นประเด็นที่ลึกที่สุด คือพลังทางจิตใจและบรรยากาศภายในทีมชาติไทย ภาพของนักกีฬาที่เชียร์กันเองอย่างจริงใจ ไม่แบ่งแยกชนิดกีฬาหรือรุ่นพี่รุ่นน้องกลายเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงอย่างมาก หลายคอมเมนต์จากเวียดนามยอมรับว่า สิ่งนี้คือจุดแข็งที่สำคัญเพราะมันสร้างแรงผลักดันที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลต่อผลงานในสนามอย่างชัดเจน เรามักได้เห็นนักกีฬาไทยที่แม้จะพลาดหวังจากเหรียญทอง แต่ยังคงยิ้มให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมและกลับมาสู้ใหม่ในรายการถัดไป ความล้มเหลวไม่ได้ถูกมองว่าเป็นจุดจบ แต่เป็นบทเรียนสิ่งนี้สะท้อนถึงวัฒนธรรมทีมที่แข็งแรง และการปลูกฝังทัศนคติที่ถูกต้อง ซึ่งไม่สามารถสร้างได้ในระยะเวลาอันสั้น หลายคอมเมนต์จากแฟนกีฬาเวียดนามกล่าวถึงประเด็นนี้อย่างตรงไปตรงมา บางคนระบุว่า ไทยดูเป็นทีมเดียวกันมากกว่า หรือพลังใจของพวกเขาน่ากลัว คำพูดเหล่านี้อาจดูเรียบง่าย แต่สำหรับคนในวงการกีฬาย่อมเข้าใจดีว่านี่คือคำชมที่มีน้ำหนักอย่างยิ่ง เมื่อมองย้อนกลับไปยังเส้นทางก่อนจะมาถึง 233 เหรียญทองจะเห็นว่ากีฬาไทยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาไม่น้อย ทั้งปัญหาการบริหารความไม่ต่อเนื่องของนโยบายหรือแม้แต่เสียงวิจารณ์จากแฟนกีฬาเอง แต่ซีเกมครั้งนี้เหมือนเป็นคำตอบที่ชัดเจน ว่าหากมีความอดทนการปรับตัวและการทำงานร่วมกันอย่างจริงจัง ความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นได้ ตัวเลข 233 เหรียญทองจึงไม่ใช่เพียงสถิติที่ตั้งไว้ให้คนรุ่นหลังพยายามทำลาย แต่เป็นหมุดหมายทางประวัติศาสตร์ ที่บอกเล่าเรื่องราวของยุคสมัยหนึ่ง ยุคที่กีฬาไทยรวมพลังกันได้อย่างลงตัว ยุคที่แม้แต่คู่แข่งสำคัญอย่างเวียดนาม ยังต้องออกมายอมรับด้วยความทึ่ง ในโลกออนไลน์การถกเถียงการวิเคราะห์และการเปรียบเทียบยังคงดำเนินต่อไป บางคนอาจตั้งคำถามว่าสถิตินี้จะอยู่ได้นานแค่ไหน บางคนอาจมองว่าประเทศอื่นจะเร่งพัฒนาเพื่อตอบโต้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือซีเกมครั้งนี้ได้ยกระดับมาตรฐานการแข่งขัน และทำให้ทุกชาติในภูมิภาคต้องกลับไปทบทวนแนวทางของตนเอง สำหรับแฟนกีฬาไทยความรู้สึกภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ช่วงเวลาสั้นๆหลังการแข่งขันแต่แทรกซึมอยู่ในความหวังต่ออนาคต เราเริ่มเห็นเด็กๆที่อยากเป็นนักกีฬาอยากสวมเสื้อทีมชาติ และเชื่อว่าความฝันนั้นสามารถเป็นจริงได้ นี่คือผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าจำนวนเหรียญทองใดๆ สุดท้ายแล้ว 3 เซอร์ไพรส์ซีเกมครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสถิติหรือชัยชนะ แต่เป็นเรื่องขององค์การเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความเชื่อและเปลี่ยนภาพจำของกีฬาไทยในสายตาของทั้งภูมิภาค คอมเมนต์จากเวียดนามที่เต็มไปด้วยความทึ่ง อาจเป็นเพียงเสียงสะท้อนหนึ่งแต่เมื่อรวมกับเสียงจากแฟนกีฬาอีกหลายประเทศ มันได้กลายเป็นบทพิสูจน์ว่าไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้เข้าร่วมการแข่งขัน แต่เป็นผู้นำที่สร้างมาตรฐานใหม่ และเมื่อเวลาผ่านไปไม่ว่าสถิติ 233 เหรียญทองจะถูกทำลายหรือไม่เรื่องราวความทรงจำและแรงบันดาลใจจากซีเกมครั้งนี้ จะยังคงถูกพูดถึงต่อไปในฐานะช่วงเวลาหนึ่งที่กีฬาไทยได้แสดงให้โลกเห็นว่า เมื่อโอกาสมาถึงและการเตรียมพร้อมทำได้อย่างเต็มที่ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับธงไตรรงค์บนเวทีแห่